ครับสวัสดีครับพี่น้อง มีพี่น้องทางบ้านหลายท่านถามมานะครับว่า ซื้อเครื่องซักผ้าใหม่มาแท้ๆ รู้สึกว่ามันปั่นไม่ค่อยแรง <coughs> อยากได้แรงกว่านี้ทำยังไง หรือว่าเราจะไปเปลี่ยนมูเล่ แกนซักให้มัน ปั่นเร็วขึ้น นะครับ มันมีวิธีแก้ไขอยู่นะครับว่า <coughs> เราจะทำให้มันหมุนเร็วกว่าเก่านะครับปกติมันจะมาหมุนไปตามปกติของเขาที่เขาผลิตมานะครับ ทีนี้เรามาดูแล้วรู้สึกว่า อยากได้เร็วกว่านี้อีกนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนลานซักได้นะครับ พี่น้องอันนี้นะครับ เรา จะพวกที่เป็นลานซัก ทุกยี่ห้อเลยนะครับ พูดถึงนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่พี่น้องว่า <coughs> รู้สึกว่ามันปั่นช้าไม่ค่อยเร็ว อยากได้เร็วกว่านี้ อยากได้แรงกว่านี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนลานซักได้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนลานซักแบบไหนมันถึงจะปั่นเร็วได้นะครับ พี่น้องอันนี้มันก็มีเคล็ดลับอยู่ตรงนั้นหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้พี่น้องถามว่าถ้าเราจะไปเปลี่ยนมูเล่ได้ไหม มันเปลี่ยนได้อยู่นะครับ พี่น้องอันนี้นะครับผมจะมาอธิบายครับ มูเล่ตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันกว้างขึ้น มันก็จะเร็วขึ้นแหละครับ มันก็จะเร็วขึ้นได้เหมือนกันนะครับ มูเล่แกนซักมูเล่มอเตอร์นะครับ ปกติเขาจะทำมาให้มันลงตัวกันดีนะครับพี่น้อง ตอนมาทำงานปุ๊บมอเตอร์นี้ก็จะไม่ทำงานหนักนะครับ เนื่องจากว่า ตัวทดมูเล่ของเขาเนี่ยทำมาได้ลงตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปแก้ไขพวกนี้ มันจะทำให้มอเตอร์เนี่ยนะครับ เกิดความร้อนเร็วนะครับพี่น้องอันนี้นะครับแล้วก็ เกิดเสียหายได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ถ้ามันไม่ได้ขนาดกับของมันนะครับรอบของมอเตอร์และแรงของมอเตอร์นั้นก็จะไม่อยู่ ขนาดปกติของเขาทำให้มอเตอร์นั้นเกิดความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นพวกลานซักแบบนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ทำการเปลี่ยนลานซักได้นะครับ เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็กรณีที่พี่น้อง พวกเราได้ทำการดัดแปลงนะครับ <coughs> ดัดแปลงไอ้ เครื่องซักผ้าถังเดียวนี่นะครับพี่น้องนี่นะครับ ถังเดียวเรามา ทำขายหรือว่าทำใช้เองนะครับพี่น้องปกติ <coughs> ที่มีการแนะนำกันไปก็อยากให้ทำขายนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ลานซักถังเดียวนี่ครับมันทนมากครับทนจริงๆแล้วก็แรงจริงๆนะครับซักได้สะอาดนะครับ ทีนี้ ปัญหามีอยู่ว่าหลังจากที่เรามาเปลี่ยนลานซักแล้วพอเราใส่ลานซักลงไปแล้วปุ๊บเราก็มาซักดู เพื่อที่จะทำขาย อ้าว ทำไมมันกลับเร็วเหลือเกินน่ะ โอ้ยแบบนี้มันจะสะอาดหรือผ้าโอ้ผ้าไม่สะอาดแหงเลยเนี่ย ดูสิ นี่แหละครับมันจะปั่นไปได้ประมาณนี้นะครับ สาเหตุของมันอยู่ที่ลานซักนั่นแหละครับพี่น้อง มูเล่ของมันไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มอเตอร์นั้น ทำงานหนักได้นะครับ ทีนี้ ลูกค้ามาดู โอ้ มันจะไหวหรือช่างเนี่ย ดูสิหมุนแป๊บเดียวมันก็กลับแล้วเนี่ยถ้าผ้าเยอะกว่านี้มันคงจะไม่สะอาดแหงเลยเนี่ย ไม่เอาดีกว่า มันไม่แรง ซักแป๊บเดียวกลับเนี่ยเอาเราไม่ได้ขายเลย <laughs> เราไม่ได้ขายแล้วมันปัดแบบนี้นะครับ เราดูด้วยตาของเราเราก็รู้แล้วว่า มันไม่น่าสะอาดเหมือนที่เขาว่าแหละเพราะว่ามันไปแป๊บเดียวก็หยุดแล้วกลับแล้วเนี่ยทีนี้ครับทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนลานซักเลยนะครับพี่น้องอันนี้นะครับเรามาเปลี่ยนลานซักกันเลยนะครับนี่นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเปลี่ยนลานซักนะครับพี่น้อง เรา มาดูลานซักก่อนว่าเราจะไปซื้อลานซักแบบไหนนะเอาอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมครับมันมีปัญหาตรงนี้ ลานซักแบบไหนมันถึงจะแรงนะครับมันถึงจะปั่นเร็วปั่นยาวได้นะครับ ทีนี้เราก็มาแนะนำกันเลยนะครับนี่นะครับ ปั่นสั้นปั่นยาวแบบไหนยังไงนะครับ <coughs> ถ้าเป็นลานซักที่มันมี3สายประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับ เขาจะอยู่ในตำแหน่ง <coughs> ของระบบที่เขาสร้างมากับเครื่องเท่านั้นเองนะครับที่มันลงตัวกันได้ แต่ถ้าเราไปเอาเข้ากับระบบอื่นเครื่องอื่นซึ่งมูเล่และ แรงมอเตอร์นั้นไม่ได้ขนาดของไอ้ตัวนี้นะครับมันก็ปั่นช้าเหมือนอาการที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับปั่นช้านะครับแป๊บเดียวก็กลับแล้วนะครับพี่น้องทีนี้ ถ้าเราจะทำการดัดแปลงหรือเราอยากจะได้ให้มันเร็วขึ้นนะครับ พวก3สายนี้เราก็ไม่เอานะครับเพราะอันนี้จะมากับระบบของเขาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอยากได้เร็วนะครับอยากได้เร็วนะครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีสายเยอะๆ <laughs> เห็นไหมครับนี่มันจะมีสายเยอะๆนี่นะครับอันนี้ เร็วนะครับเพราะมีระบบปั่นสั้นปั่นยาวด้วยนะครับเพราะว่าระบบของเขาจะอยู่ในตัวนี่เลยนะครับแต่ จำพวกนี้เขาจะมีระบบปั่นสั้นปั่นยาว แยกออกไป เลยนะครับนี่นะครับอยู่ในตัวของเขาตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้ครับนี่ครับปั่นสั้นปั่นยาวก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่ครับนี่นะครับ แต่อันนี้ <coughs> รอบของลานปั่นยาวมากนะครับพี่น้องอันนี้นะครับอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับนี่ครับอันนี้ถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ถ้ามาเราดัดแปลงใส่ถังเดี่ยวพวกนี้นะครับ มันต้องใช้แบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับ แบบนี้ ถ้าเราอยากได้จำพวกนี้ครับจำพวกนี้นะครับ จำพวกเครื่องสองถังแบบนี้ครับถ้าอยากได้เร็วเอาแบบนี้เข้าใส่เลยครับพี่น้องรับรองพี่น้องตาลายแน่ <laughs> นี่นะครับมันไปเร็วไปยาวมากครับพี่น้องปั่นยาวมากจนบางครั้งเราคิดว่ามันพังก็มีนะครับอันนี้นะครับทีนี้มันจะเร็วหรือเปล่ายังไงเรามาลองกันเลยนะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับใส่ให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ ถ้าพี่น้องไปซื้อ หาแบบนี้นะครับให้มันปั่นยาวนะครับนี่ปั่นยาวแน่นี่นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับเราก็มาดูอันนี้ก่อนนะครับ ว่ามันปั่นได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เราเปลี่ยนนะครับ <coughs> ว่าแล้วมันได้แค่นี้ โอ้โหนึกว่ามันเป็นที่ไหนที่แท้ต้องเปลี่ยนลานซัก นี่ ได้การละปั่นแค่นี้เหรอได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวจัดให้เลย ว่าแล้วเราก็มาจัดเลยครับพี่น้องมันปั่นสั้น หลังจากที่มันปั่นสั้นแล้วนะครับเราเห็นแล้วว่ามันปั่นสั้นละ ทีนี้เราก็จะมาดูกันเลยครับว่า นี่นะครับ เราก็เอาสายไฟมันมาลองเสียบเลยนะครับ เห็นหรือเปล่าครับพี่น้อง อันนี้แดดส่องมามันสะท้อนเข้ามาครับ เรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับอันนี้เราก็รู้แล้วครับ อันนี้เป็นสายไฟอันนี้เป็นสาย C นะครับอันนี้ลอยไว้เพราะว่าเราได้ต่อสายปั่นยาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็เอามาต่อกันเลยครับ เรามาทดสอบดูก่อนนะครับว่ามันจะปั่นยาวหรือเปล่านะครับ ลวกๆไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาต่อเข้าไฟเลยนะครับนี่ เอาไฟเข้าก่อน ทีนี้เรามาต่อลวกๆกันไว้ก่อนนะครับ นะครับ ทีนี้ ลานของมันตัวนี้เราไม่เอาแล้วนะครับนี่นะครับเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับพี่น้อง เรามาต่อลานตัวนี้ใส่แล้วนะครับนี่ อันนี้นะครับเรามาต่อลานตัวนี้ใส่แล้วนี่นะครับ ทีนี้เรามาทดสอบดูว่ามันจะเร็วหรือเปล่ายังไงนะครับเรามาทดสอบกันเลยนะครับ นี่แหละครับตาลายเลยครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ปั่นยาวแน่ครับนี่นะครับ รุ่นนี้ รับรองว่ายาวแน่นะครับนี่ตาลายเลย นี่นะครับ อันนี้ยาว เห็นไหมครับถ้าลานซักแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับดูดีๆนะครับนี่ <coughs> อันนี้ปั่นยาวแน่นะครับรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ ที่มีสายเยอะๆปั่นยาวทั้งนั้นเลยครับแต่รุ่นนี้เนี่ยปั่นยาวมากยาวอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับนี่ นะครับ นี่ครับอันนี้รุ่นนี้ก็ยาวได้เหมือนกันครับ <coughs> รุ่นแบบนี้นะครับที่มีสายเยอะๆนี้ปั่นยาวแน่นอนนะครับพี่น้องอันนี้นะครับ ถ้ามีสายเยอะๆอันนี้ก็ยาวแต่ว่าสู้อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ห้อยตรงเตงอยู่นี่นะครับนี่เห็นไหมครับลักษณะแบบนี้ถ้าพี่น้องจะทำการเปลี่ยนเครื่องซักผ้าของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น มันมากับระบบของมันก็ตามแต่เราไม่ชอบว่ามันปั่นสั้นเกินไปอยากได้ยาวนะครับเราก็มาเปลี่ยนลานซักให้มันยาวแบบนี้เลยครับอันนี้ยาวมากเห็นไหมครับนี่ยาว <coughs> สำหรับไอ้สามสายพวกนี้นะครับมันจะมาเฉพาะรุ่นของเขาเท่านั้นนะครับที่ปั่นแล้วดูดีนะครับแต่ถ้าพี่น้องว่าอันนี้มันยังสั้นอยู่เราก็เอาตัวนี้เข้าใส่ลานซักแทนตัวนี้ได้เหมือนเดิมมันก็จะปั่นให้พี่น้องยาวแบบนี้เลยครับนี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนมูเล่มันนะครับมูเล่มันจะทำให้มอเตอร์นั้นทำงานหนัก อันนี้ที่มันปั่นยาวได้นี้ไม่เกี่ยวกับมูเล่แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับมูเล่มอเตอร์หรือมูเล่แกนซักนะครับ มันเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารอบของมันยาวนะครับ เห็นไหมครับ รอบของมันยาวมันก็เลยไปยาวได้นะครับ แต่ไอ้ตัวนี้เขาทำมาเฉพาะรุ่นของเขาเท่านั้นนะครับรุ่นของเขาเขาก็จะยาวประมาณที่เขาทำมาเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนี่นะครับ อันนี้ยาวแน่นะครับ สำหรับพี่น้องที่จะทำการเปลี่ยนมาเป็นระบบ ลานซักเครื่องซักผ้าดัดแปลงจากพวกนี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลานซักนั้นปั่นยาวๆ ลูกค้าเห็นแล้วโอ้โหสะอาดแน่นอนแม่โหเผลอๆกระดุมกระแดมหลุด <laughs> มันปั่นยาวครับมันแรงดีนะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะมาดัดแปลงแบบนี้ให้มันเร็วขึ้นก็เอาตัวนี้เลยครับหรือว่าเราจะไปใส่กับระบบของมันเลยก็ได้ครับระบบเก่าของมันมันไม่ค่อยแรง แล้วก็เอาเปลี่ยนมันออกเลยครับเอาตัวแรงๆยาวๆแบบนี้เข้าใส่แทนได้ครับมันไม่ตรงล็อกตรงอะไรมันแล้วก็ดัดแปลงเข้าใส่ได้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็พิสูจน์ให้พี่น้องเห็นแล้วว่า <coughs> การที่เราจะทำให้ <coughs> มันซักนานขึ้นปั่นยาวขึ้น มันจะต้องเปลี่ยนลานซักนี่นะครับ พี่น้องนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ยาวแน่ อันเก่าของมันเมื่อกี้ไปแป๊บเดียวมันก็หยุดแล้วแป๊บเดียวก็หยุดแล้ว อันนี้ลูกค้ามาเห็นโอ้ยโอ้โห แบบนี้สิโอ้ผ้าสะอาดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย1,500เอาไปเลย2,000 <laughs> ลูกค้าโยนเงินให้เราเลย เพราะว่าเขาเต็มใจซื้อ เพราะว่ามันซักแรงซักยาวดีนี่ต้องสะอาดแหงเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เอาละครับอ้าว คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ถามมานะครับว่า ผมอยากจะให้มันเลี้ยวขึ้นยาวขึ้นปั่นแรงขึ้นเนี่ยต้องทำยังไงจะต้องเปลี่ยนลานซักนี่แหละครับพี่น้อง และพี่น้อง ที่จะมาหากินเหมือนผมนะครับถ้าไปทำการดัดแปลงเครื่องซักผ้าแบบถังเดียวมาเป็น ลานซักนี่นะครับเราก็ต้องหาลานซักแบบนี้เข้าใส่มันถึงจะปั่นเร็วและแรงและยาวทนทานแน่นอนนะครับและระบบพวกนี้นะครับมันทนมากครับถ้าใส่ลานซักผมคุ้มค่าถ้าลูกค้าซื้อไปแบบนี้นะครับคุ้มค่ามากครับไม่เหมือนอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีอะไรมากเลยครับมีแค่ลานซักนะครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านที่ถามมานะครับระยะนี้ขอให้พี่น้อง FC และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ